โอ้โห ดูมากันตั้งนานยังไม่กด sub อีกเลย กดได้แล้ว รออะไรกัน กด sub กด sub มีสสคนหนึ่งครับ ได้มีโอกาสไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ ก็หิวข้าวนะครับก็ได้ลงไปสั่งกับข้าวนะครับ เพราะหิวนะครับ ก็เลยบอกกับน้องพนักงานว่า น้องถ้าทำเสร็จแล้วเอาไปส่งให้พี่ข้างบนนะ น้องพนักงานเขาก็ถามว่า พี่พักไหนครับ สสคนนั้นก็ตอบ พี่ก้าวนิดเดียวครับ พี่ก้าวนิดเดียวครับ โอ้โหน้องเขาก็บอกไม่ใช่พี่พี่พักไหนครับ เอ้าสสนั้นก็บอกพี่ก้าวนิดเดียวไงน้อง น้องพนักงานก็สวนมาเลยพี่ ไม่ใช่พี่ ผมไม่ได้ถามพี่พี่อยู่พักไหน ผมถามว่าพี่พักอยู่ห้องไหน เอ้าสรุปพักอยู่ห้องไหนครับสส โอเคนะครับ มีวันหนึ่งครับ ผมได้มีโอกาสไปในป่านะครับ ผมก็เลยขัดห้างครับ ไว้ข้างบนสูงมากสูงมากเลยครับ แล้วผมก็ทำอะไรของผมอยู่บนห้าง จนจนเย็นอะจนโพล้เพล้อะผมก็ได้ยินเสียงเท้าเดินครับ แบบเหยียบใบไม้อะขอบแคบขอบแคบอยู่ข้างล่างแบบข้างล่างข้างผมอะผมเลยแบบเอ๊ะ ใครมาวะผมมาคนเดียวนะเว้ยแล้วอีกไม่นานครับ ก็มีเสียงตามขึ้นมาครับ พี่ครับ พี่ครับ มีใครอยู่บนห้างได้ไหมครับ ผมขอขึ้นไปด้วยได้ไหมครับ เอาแล้ว คือตอนนั้นแต่ผมแบบตกไปอยู่แบบใต้มหาขุมโลกอะไรก็ตกตกไปเถอะนะครับ ผมก็แบบโอ้ยใจไม่ดีแล้วตอนนั้นอ่ะ ผมก็แบบชะโงกหัวเข้าไป เฮ้ย มีคนว่ะ ผมก็เลยถาม พี่เป็นใครเหรอครับ คือผมไม่รู้จักพี่ ผมไม่ให้ขึ้นมานะครับโหพี่เขาก็สวนมา พี่ผมกลัวจริงๆนะครับ คือแบบให้ผมขึ้นไปเถอะครับ เอาไง ผมก็แบบกลัวว่าไม่ใช่คนไง แล้วผมก็นึกถึงแบบคำแบบที่ผู้ใหญ่เขาสอนมานะครับ ว่าในป่าเนี่ยมีเสือสมิงไง ผมก็เลยแบบ เอ๊ะเฮ้ยทำไงดีวะ แต่ก็มีความทรงจำผุดขึ้นมาครับว่าไอ้พวกเสือสมิงเนี่ยมันจุดไฟไม่ได้ครับ ผมก็เลยค้นกระเป๋ากระเป๋ามีอะไรจุดไฟได้ปะวะพบไฟแช็กครับ โอ้โห ผมเนี่ยโอ้ยดีละ ถ้าจะได้รู้เลยว่าใช่คนหรือผีผีอะไรก็แล้วแต่ ผมโยนไฟแช็กไป แล้วบอกว่าพี่ถ้าพี่จะขึ้นมาพี่ต้องจุดไฟแช็กให้ผมดูก่อนนะ แล้วเขาก็หยิบไฟแช็กขึ้นมาแล้วก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่จุดให้ดูเลยพอเขาจุดครับแช็กแช็กแช็กโอ้โหเป็นสิบกว่ารอบครับ ไม่ติดครับ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่จุดไฟแช็กไม่ได้แบบเนี้ย ผมไม่ให้พี่ขึ้นมาหรอก เขาก็สวนผมมาทันทีเลยครับว่า กูจะจุดได้ยังไง แก๊สมันหมดเนี่ย สรุปครับ แก๊สไฟแช็กหมด แก๊สมันหมดเนี่ย พี่ก้าวนิดเดียวครับ มีสามคนครับ ตกนรกพร้อมกันเลย เป็นอยู่กลุ่มเดียวกัน และนรกเนี่ย คือจะเฟ้นหาแต่คนที่แบบมีเพศสัมพันธ์ แต่จะมากหรือน้อยก็เดี๋ยวคัดกัน ถ้าถ้ามีมากก็คือจะได้รถไม่หรู แต่ถ้ามีน้อยจะได้รถหรูครับ คนแรกโยมบาลมันบอกเลย โอ้โห มึงนี่ชั่วมาก คือมึงกินไม่ทั่วหน้า มีเพศสัมพันธ์ไปทั่ว เอาเอามอไซค์ไป ไอ้คนที่สองมา โอ้โห เจ้าก็มีความดีติดตัวมานิดหนึ่งนะ งั้นเอารถกระบะไป ไอ้คนที่สามครับ โยมบาลบอกว่า โอ้โห เจ้านี่ดีมากเลย รักเดียวใจเดียว เอาแลมโบกินี่ไป วันหนึ่งครับ คือทั้งสามขับรถไปแล้วติดไฟแดงที่เดียวกัน คือคนแรกก็บอกว่า โอ้ย กูร้อนชิบหายเลย คือพวกมึงได้รถกระบะได้รถแลมโบ โอ้โห เย็นสบาย ไอ้คนที่สองบอกเลย เย็นห่าอะไร โอ้โห แม่ง กูไม่มีแอร์ ไอ้คนที่สามครับ นั่งเครียดเลย ไอ้คนที่หนึ่งกับไอ้คนที่สองหันไปถาม เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะ มึงได้แลมโบกินี่เลยด้วย ไอ้คนที่สามบอก มึงดูเมียกูดิ ได้ปั่นจักรยาน <laughs> คือวันนั้นผมได้แบบไปเดินเที่ยวที่ทุ่งนานะครับ ตอนนั้นก็ดึกประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมก็เดินไปเดินมานะครับ แล้วก็ตอนนั้นไม่ผมไม่มีไฟฉายไม่มีแสงอะไรเลยนะครับ ผมก็เห็นไฟสีเขียว ว่าว่าผ่านหน้าไป เฮ้ย ผมก็คิดละผีกระสือปะวะ ว่าเดินไปด้วยความอยากรู้ไงโทรศัพท์ผมก็ไม่มี แล้วผมก็เดินไปหา เดินไปเดินไปโอ้ยเห็นนะคือเห็นคนครึ่งร่างเลยครับ แต่ก็แบบโอ้ยมีมีมีแสงไฟตรงแบบตรงตรงหน้าท้องอะไรเงี้ยสีเขียวว่าว่าผมก็คือผมใจกล้าตะโกนถามเลย พี่พี่มาทำอะไรตรงนี้เหรอครับ เขาสวนมาเลยครับ อ๋อ พี่มาถ่าย TikTok กับน้อง น้องจะถ่ายด้วยปะเนี่ยเข็มขัดมาไรเดอร์เท่ปะน้อง สรุปครับ เข็มขัดมาไรเดอร์ถ่าย TikTok พี่ก้าวนิดเดียวครับ โอ้โห ดูมากันตั้งนานยังไม่กด sub อีกเลย กดได้แล้วรออะไรกัน กด sub กด sub ให้ถึงหนึ่งพัน sub ไปเลย กด